สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งในช่อง ดีครับ ดอทคอม นะครับ สำหรับวันนี้ จะมาแนะนำวิธีการยืนยันช่องนะครับ หรือว่าการยืนยันเบอร์มือถือ ซึ่งการยืนยันช่องนี้นะครับ จะมีประโยชน์ ทำให้เรานั้นสามารถใช้ฟีเจอร์ขั้นสูงของ YouTube ได้นะครับ อย่างเช่น อัปโหลดวิดีโอ ได้ยาวเกิน สิบห้า นาที ตั้งค่ารูปภาพหน้าปกของวิดีโอได้ตามชอบใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเคยประสบปัญหานะครับ ที่สร้างช่อง YouTube เข้ามาแล้ว ก็อัปโหลดวิดีโอได้ตามปกติ แต่ พอบางครั้งต้องอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาว เกิน สิบห้า นาทีเนี่ยไม่สามารถอัปโหลดได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ยืนยันช่องนั่นเองนะครับ ถ้าเรายืนยันช่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาวเกิน สิบห้า นาทีได้นะครับ แล้วก็ ตั้งค่าภาพปกของวิดีโอได้เองเป็นต้นนะครับ สำหรับการยืนยันช่องนะครับ มีวิธีการดังนี้ อันดับแรกก็ ลงชื่อเข้าใช้ YouTube ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าช่องของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ เมนูทางด้านซ้ายนะครับ แถบเมนูทางด้านซ้ายจะมีเมนู Setting อยู่นะครับ ให้คลิกที่เมนู Setting ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าไปที่เมนู Setting แล้ว ให้มาที่ Channel Status and Features นะครับ ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ ภายใต้ชื่อช่องของเรา Channel Status and Features คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ตรงแท็บ Channel นี้นะครับ เราให้คลิกที่ Feature Eligibility นะครับ อ่านถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับที่ จะมีสองจะมีสองตัวเลือกให้ให้เราเลือกนะครับ อันแรกเป็น default feature อันนี้เปิดอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ feature that require phone verification ก็คือ ฟีเจอร์ที่ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ดูที่ ตรงนี้นะครับเป็นสีเทาอยู่ก็คือยังใช้ไม่ได้นั่นเอง ให้คลิกที่ลูกศรตรงนี้นะครับ ลูกศรชี้ลงคลิกปุ๊บ ก็จะบอกว่าเนี่ยถ้าเรามีการยืนยันโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ย ยืนยันเบอร์มือถือแล้วเนี่ยเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างออย่างเช่นอัปโหลดวิดีโอความยาวเกิน สิบห้า นาที ตั้งค่าภาพปกได้เอง live streaming ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ด้านขวามือเนี่ยนะครับให้คลิกที่ verify phone number นะครับ ตรงนี้เพื่อเข้าสู่ขั้นตอน ของการ ยืนยันเบอร์มือถือนะครับ และที่สำคัญก็คือก่อนที่จะทำขั้นตอนนี้คุณต้องมีต้องมีมือถืออยู่ในตัวนะครับ ต้องมีมือถืออยู่กับตัวพร้อมที่จะรับรหัสได้ทันทีนะครับ คลิกที่ปุ่ม verify phone number พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ account verification step ที่ หนึ่ง จากสอง step นะครับ ตรง select your country นี่ให้เลือกเป็นประเทศที่เราอยู่นะครับอันนี้เราอยู่ประเทศไทยนะ แล้วก็ข้างล่างนี้ครับให้เลือกว่าเราจะ ยืนยันโดยวิธีไหนนะครับ วิธีแรกก็คือให้เขาโทรมาหาเราโดยระบบ ข้อความเสียงอัตโนมัตินะครับ ส่วนตัวเลือกที่ สอง text me the verification code นะครับ ก็ให้ส่ง รหัสยืนยันมาให้เราทางเบอร์มือถือนะครับ ผมเลือกตัวเลือกนี้นะครับ ก็ให้กรอกเบอร์มือถือของเราไปนะครับ เมื่อกรอกเบอร์มือถือเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม submit นะครับ ระบบก็จะส่งรหัสยืนยันมาให้เรานะครับ แล้วก็กรอกยืนรหัสยืนยัน สามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด อันนี้ก็คือรหัสที่เขาส่งมาให้ผมทางเบอร์มือถือนะครับ เบอร์มือถือที่เราใช้ต้องเป็นเบอร์ที่เราใช้จริงด้วยนะครับ เมื่อกรอกรหัสยืนยันเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม submit อ่ามาถึงหน้าจอนี้นะครับ เห็นข้อความใน congratulations YouTube account is now verified ก็หมายความว่าเรายืนยันช่อง YouTube ของเราได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป เราก็จะสามารถ ใช้ฟีเจอร์ขั้นสูงของ YouTube ได้นะครับกลับมาที่หน้านี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เมื่อกี้เป็นสีเทาตอนนี้กลายเป็นข้อความ enable สีเขียวเรียบร้อยนะครับ นั่นก็หมายความว่าเรายืนยันช่องของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นเวลาที่เราอัปโหลดวิดีโอ เราอัปโหลดได้ ยาวเกิน สิบห้า นาที เราสามารถตั้ง ปก ของวิดีโอได้เอง สามารถ live stream ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีของการยืนยันช่อง YouTube นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ